สวัสดีจ้าเด็กๆชั้นป .1 ทุกคนนะคะ พบกันอีกแล้วนะคะสำหรับวิชาภาษาไทยกับคุณครูสาวคนเดิมนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับสระกันนะคะ และเช่นเคยค่ะท้ายชั่วโมงเราจะมาทำแบบฝึกหัดกันค่ะ เพราะฉะนั้นให้เด็กๆเตรียมนะคะ ทักษะภาษาเล่มนี้นะคะ ดินสอยางลบแล้วก็ไม้บรรทัดค่ะ
สระในภาษาไทย มี32ตัว ต้องจำให้ได้ทุกตัว32ตัวสระของไทย สระอะสระอาสระอิในลองท่องสิจะจำได้ไหม สระอีสระอึนั่นไงจำเสียงเอาไว้ว่าเรียกต่างกัน สระอือสระอูและสระอูใครๆก็รู้เพราะจำกันง่ายสระเอสระเอนั่นไงจำกันได้ไหมจำได้หรือเปล่า สระเอและสระเอ แม่แม่แม่สระเอสินั่นสระโอสระโอก็สำคัญจำกันให้มั่นสระของไทย สระอสระอสระอัวสระอัวท่องทีละตัวจะได้ขึ้นใจ สระเอียสระเอียท่องไว้จำกันได้ไหมสระเอือสระเอือ ต่อมาก็สระเออ สระเออเธอคงจำได้ สระอำและสระไอไม้ม้วนไม้มาลายจะเขียนต่างกัน สระเอาตัวรือและรือ ก็ถือเป็นตัวสระ ลือและลือก็เช่นกันนะ เห็นไหมจ๊ะ มันจำง่ายเอ่ย
เรียนได้ฟังไปเมื่อสักครู่นะคะ คือเพลงสระในภาษาไทยนะคะ ซึ่งสระในภาษาไทยมีทั้งหมด 21 รูป 32 เสียง สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนสระอะไรกันนั้น เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มกันเลยค่ะ สระตัวแรกนะคะ สระโอค่ะ เป็นสระเสียงสั้น ประกอบไปด้วย สระโอ เขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้น สระอะ เขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้น เช่น โต๊ะ ตอโอโตะไม้ตรีโต๊ะ เมื่อมีตัวสะกดนะคะ สระโอจะถูกตัดออกไป เรียกว่าลดรูป เช่น รถ รอโอดอรถ ต่อเลยนะคะ วิธีการเขียนสระโอนะคะ เราจะเขียนสระโอ โดยเริ่มเขียนจากหัวตัวอักษร แล้วจึงเขียนสระอะ สังเกตจากลูกศรดังนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาฝึกอ่านสะกดคำสระโอกันนะคะ เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ โปะ สะกดว่า ปอโอ โปะ โผล่สะกดว่า ผอลอโอ โผล่ โต๊ะ สะกดว่า ตอโอ โตะ ไม้ตรี โต๊ะ ไปต่อนะคะ ต่อไปสระอนะคะ สระอเป็นสระเสียงสั้น ซึ่งประกอบไปด้วยสระเอ เขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้น สระอา และสระอะ เขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้น เช่น เกาะ กออเกาะ เรามาดูวิธีการเขียนสระอกันนะคะ ให้เขียนสระเอก่อนนะคะ โดยเริ่มเขียนจากหัวตัวอักษร จากนั้นเขียนสระอา โดยลากเส้นจากด้านบนลงมาด้านล่าง แล้วจึงเขียนสระอะ โดยเขียนจากหัวตัวอักษรตามลูกศรนะคะ ดังที่นักเรียนเห็นในภาพนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาฝึกอ่านสะกดคำสระออกกันนะคะ อ่านตามคุณครูเลยค่ะ เกราะ สะกดว่า กรอเกราะ เพราะ สะกดว่า พรอเพราะ เหมาะ สะกดว่า หอมอเหมาะ คุณครูไปต่อแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ ความรู้เรื่องสระอค่ะ สระอเป็นสระเสียงยาว สระอจะเขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้น เช่น คอ คออคอ ครอ คอลออคลอ เมื่อมีตัวรอเรือเป็นตัวสะกดนะคะ สระอจะลดรูปไป เช่น พร พอรพร กร กอรกรนะคะ เรามาดูวิธีการเขียนสระอนะคะ ให้เริ่มจากหัวเหมือนกับสระตัวอื่นนะคะ แล้วจึงลากเส้นตามทิศทางของลูกศรเหมือนพยัญชนะออ่าง ดังเห็นในภาพเลยค่ะ นี้เราจะมาฝึกอ่านสะกดคำสระอกันนะคะ กสะกดว่ากอ กบสะกดว่าบอบไม้เอกบคลอสะกดว่าคอลออคลอ ไปต่อเลยนะคะ สระตัวต่อมานะคะ สระเอะสระเอะเป็นสระเสียงสั้น ประกอบไปด้วยสระเอเขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้น ตัวออ่างและสระอะเขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้น เช่น เยอะ สระเอะจะเป็นคำที่ไม่มีตัวสะกดนะคะเด็กๆ วิธีการเขียนสระเอะนะคะ ให้เขียนสระเอก่อนนะคะ โดยเริ่มเขียนจากหัวตัวอักษร แล้วจึงเขียนตัวออ่างและสระอะ โดยเริ่มจากหัวตัวอักษรเช่นเดียวกันตามลูกศรดังในภาพเลยนะคะ ทีนี้เรามาฝึกอ่านสะกดคำสระเอะกันนะคะ อ่านตามคุณครูเลยค่ะ เจอสะกดว่าจอเอะเจอ เคสะกดว่าคอเอะเค เกลอะสะกดว่ากรอเอะเกรอะ ไปสระตัวต่อไปนะคะ สระเออค่ะ สระเออเป็นสระเสียงยาวประกอบไปด้วยสระเอเขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้น ตัวออ่างเขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้น เช่น เจอนะคะคำสระเออที่มีตัวสะกดจะใช้รูปสระเอแล้วก็สระอิอยู่ด้านบนนะคะ เช่นคำว่าเงิน คำสระเออที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกด ตัวออ่างจะลดรูปหายไป จะใช้รูปสระเอนะคะ แล้วก็ตามด้วยยอยักษ์สะกดนะคะ เช่นคำว่า เกย คำสระเออที่ยังคงรูปเออแม้มีตัวออ่างได้แก่ เกิล เทอม เทิน ต่อไปนะคะ วิธีการเขียนสระเออนะคะ ให้เขียนสระเอก่อนนะคะ โดยเริ่มเขียนจากหัวตัวอักษร แล้วจึงเขียนตัวออ่างนะคะ โดยเริ่มจากหัวตัวอักษรเช่นเดียวกันตามลูกศรดังที่เห็นในภาพเลยค่ะ เราจะมาฝึกอ่านสะกดคำสระเออกันนะคะ เขิน สะกดว่า ขอเออนอเขิน เกย สะกดว่า กอเอยอเกย เทอม สะกดว่า ทอเออมอเทอม ทีนี้นะคะ เราได้เรียนรู้ไปแล้ววันนี้สำหรับสระทั้ง 6 ตัวด้วยกันนะคะ เราจะมาทดสอบความรู้ของเราดูว่า เราเรียนไปแล้วเราเข้าใจไหม ทีนี้เรามาลองทำไปพร้อมๆกันนะคะคำแรกอ่านว่าพร ลองช่วยกันคิดสิคะว่าคำว่าพรเนี่ยประสมสระอะไรคุณครูให้เวลาคิดค่ะ ติ๊กตอก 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 ใครจะตอบถูกบ้างไหมนะเฉลยนะคะคำว่าพรประสมสระอ๋อนั่นเองค่ะ ใครตอบถูกคนนั้นเก่งมากเลยนะคะ ต่อไปคำที่สองอ่านว่าโต๊ะตอโอโตะไม้ตรีโต๊ะประสมสระอะไรนะเฉลยก็คือสระโอนั่นเองค่ะ ตัวต่อไปนะคะคำว่าเกิด เกิดเนี่ยประสมสระอะไรนะไหนใครจะตอบถูกบ้างมาดูเฉลยนะคะคำว่าเกิดประสมสระสระเออนั่นเองนะคะ ตัวต่อมานะคะคำว่าเลอะเลอะนี่ประสมสระอะไรดีเนาะเฉลยค่ะ ก็คือคำว่าเลอะประสมสระเออนั่นเองค่ะ ใครตอบถูกคนนั้นเก่งมากเลยค่ะ มาดูนะคะ ตัวต่อไปค่ะคำว่านก นออกกอนก นกประสมสระอะไรคะ เฉลย สระโอนั่นเองนะคะคำต่อมาค่ะคำว่าเงาะ ประสมสระสระออกค่ะ เก่งมากค่ะสำหรับคนที่ตอบถูกนะคะคำต่อมาคำว่าท้อง ประสมสระช่วยกันคิดนะคะเด็กๆสระอนั่นเองเก่งมากค่ะ ต่อไปคำสุดท้ายคำว่าเรือคำว่าเรือนี่ประสมสระอะไรนะ เฉลยนะคะ สระเอือนั่นเองนะคะ ทีนี้ เรามาลองทำแบบฝึกหัดกันนะคะนักเรียนเปิดหนังสือเล่มนี้นะคะทักษะภาษา เปิดไปที่หน้า 28 เปิดหรือยังคะ ถ้าเปิดแล้วฟังคำสั่งนะคะข้อ 5 ใหญ่นะคะ โยงคำที่มีสระเหมือนกัน ฝั่งซ้ายมือจะมีอยู่ด้วยกัน 6 คำฝั่งขวามือก็มีอยู่ 6 คำนะคะ นักเรียนดูตัวอย่างคำแรกคำว่าเรือ รอเอือเรือ ก็คือสระเอือนั่นเองนักเรียนลองมาดูฝั่งขวามือซิว่าคำไหนมีคำสระเอือบ้าง นะคะก็มีคำที่หนึ่งนี่จออเจาะไม่ใช่สระเอือละคำที่สองสอเอือเสือ ใช่นี่เลยสระเอือเพราะฉะนั้นนักเรียนโยงคำว่าเรือมาหาคำว่าเสือ อันนี้ คือถูกต้องแล้วนะคะก็คือคำที่มันมีสระเหมือนกันนะคะส่วนคำอื่นนักเรียนไปโยงเองนะคะทีนี้มาดูข้อ 6 ใหญ่ค่ะ คำสั่งนะคะเลือกคำตอบในช่องว่างให้ถูกต้อง เลือกคำเติมในช่องว่างให้ถูกต้อง คำสั่งใหม่อีกรอบนะคะเลือกคำเติมในช่องว่างให้ถูกต้อง คำที่กำหนดให้นะคะก็มีอยู่5คำนะคะคำแรกคำว่าคอคออคอ คำที่สองคำว่าเจอจอเออเจอ คำที่สามคำว่าเสือสอเอือเสือ คำที่สี่คำว่าเบาะบออเบาะคำที่ห้าคำว่าโต๊ะตอโอโตะไม้ตรีโต๊ะนะคะทีนี้เรามาดูข้อหนึ่งนะคะตัวอย่างค่ะข้อหนึ่ง น้องนอนบนจุดจุดจุด จะนอนบนอะไรล่ะนอนบนคอมันก็ไม่ใช่นอนบนเจอมันก็ไม่ใช่นะคะนอนบนเสือมันก็ยังไงอยู่ หรือจะนอนบนโต๊ะมันก็ไม่น่าจะใช่มีคำ หนึ่งคำก็คือนอนบนเบาะอันนี้คือคำที่ถูกต้องแล้วก็เอาคำว่าเบาะมาเขียนเติมลงไปในช่องว่างนะคะนี้ก็เสร็จแล้วอีก4ข้อนักเรียนก็ไปทำเองนะคะ ต่อไป ข้อที่7ใหญ่ คำสั่งนะคะ เขียนคำที่มีสระเหมือนคำที่กำหนด เขียนคำที่มีสระเหมือนคำที่กำหนด มีอยู่5คำ 5สระด้วยกัน ข้อที่1คำว่าเรือ ก็คำที่ผสมสระเอือนั่นเนี่ยก็หามาอีก2คำ อาจจะเขียนคำว่า เนื้อ เกลืออะไรก็ได้นะคะ คือคำที่เขียนจะต้องเป็นคำสระเอือจะมีวรรณยุกต์หรือมีตัวสะกดด้วยก็ได้นะคะ ข้อ2นี้เป็นคำสระออกนะคะ ส่วนข้อ3สระอ ข้อ4สระเออ ข้อ5สระเออ จบแค่นี้แบบฝึกหัดวันนี้นะคะ ข้อ8ใหญ่ยังไม่ต้องทำค่ะ มันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง เพราะฉะนั้นวันนี้นักเรียนทำการบ้าน3ข้อใหญ่นะคะ ก็คือข้อ5 ข้อ6 แล้วข้อ7 ส่วนข้อ8ยังไม่ต้องทำนะคะ สำหรับวันนี้นักเรียนได้เรียนรู้สระไปแล้วนะคะ หวังว่าเด็กๆจะไปทบทวนกัน แล้วเราจะมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ตอบเลยไหม